ครับพร้อมแล้วเราจะได้เข้าสู่ช่วงเวลาพระวจนะด้วยกันนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเพราะพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตายแต่ทรงพลานุภาพอยู่เสมอคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆที่สามารถแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดทั้งข้อและไขในกระดูกสามารถวินิจฉัยความคิด และความมุ่งหมายในใจได้ด้วย ฟ้าและดินจะล่วงไปแต่คำของพระองค์จะสูญหายไปก็หาไม่ได้เลยวันนี้เราขอเปิดใจออกน้อมรับถ้อยคำแห่งชีวิตที่มาถึงเราทั้งหลายเราตั้งใจจะเชื่อฟังและประพฤติตาม จึงกราบทูลมาในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เพื่อสอดคล้องกับคำเทศนาผมจึงก็ได้แบ่งปันเพิ่มเติมในหัวข้อเรื่องคุณค่าของบ้านฝ่ายวิญญาณ เราฟังเทศไปแล้วนะว่าคริสตจักรคือบ้านฝ่ายวิญญาณ นะครับ และบ้านฝ่ายวิญญาณมันมีสำคัญยังไง มันมีคุณค่ายังไง มีผลต่อชีวิตของเราอย่างไร พี่น้องเราคงได้เห็นไปแล้วนะครับว่าในฝ่ายกายภาพ คนไร้บ้านเนี่ยโอ้โหพี่น้อง มันน่าเรียกว่าน่า สงสารมากใช่ไหมครับเพราะว่าทั้งชีวิตอ่ะไม่ใช่ห้าวันสิบวันนะครับเป็นปีๆนะครับอยู่ตามท้องถนนไม่มีหลักไม่มีแหล่งใช่ไหมครับ ยากลำบากนะครับ จะทำที่นอนก็ต้องหาอะไรต่างๆมามุงเอา แล้วเดี๋ยวก็ถูกไล่ไปโน่นไปนี่ ชีวิตไม่มีความมั่นคงเลย พี่น้องรู้ไหมครับว่า คริสเตียน หลายคนเนี่ยนะ ก็อาจจะเป็นคริสเตียนที่ไร้บ้านฝ่ายวิญญาณก็เช่นเดียวกันเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะบางครั้งเนี่ยไม่ค่อยผูกพันตัวในคริสตจักรทั้งทั้งที่พระเจ้าให้เกิดในคริสตจักรอยู่แล้วอยู่ในบ้านแล้วแต่ชอบไปเที่ยว ชอบออกไปในที่ต่างๆบ้านไม่ค่อยอยู่ นะครับซึ่งอาจจะหมายถึงในยุคนี้นะครับหลายคนน่ะตัวอาจจะอยู่บ้านแต่ว่าล่องลอยไปในโซเชียลไปหาสิ่งนั้นหาสิ่งนี้แม้เป็นคำสอนก็ตาม นะครับคริสตจักรของเราเนี่ย เราก็มีอาหารเพียงพอนะครับและถูกหลักพระคัมภีร์นะปลอดภัย นะครับอร่อยมากอร่อยน้อยนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะแต่ว่ามีคุณค่าสำหรับชีวิตของเราอย่างแน่นอนดังนั้นนะครับเราต้องเป็นคนหนึ่งที่ ตระหนักในความจริงนี้และถ้าเราจะเห็นผลในระยะยาวเราจะรู้ว่าคนที่กินอาหารที่เป็นประโยชน์จะทำให้ร่างกายแข็งแรงแต่คนที่ชอบกินจังฟู้ดหรือว่าชอบกินอาหารที่มันแบบโอ้โหที่มันโก้หรูหรือว่าดูดีใช่ไหมครับมีอาหารเยอะแยะใช่ไหมครับที่เขากล่าวว่าฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายอ่ะในฝ่ายกายภาพเนี่ยมีแต่แป้งมีความอร่อยเป็นเลิศครับแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยทำให้สุขภาพเสียเยอะแยะไปหมด นะครับ เราได้เห็นแล้วนะครับว่าดาเนียลกับเพื่อนทั้งสามคนเนี่ยนะสุขภาพดีเพราะกินผัก <laughs> แทนกินอาหารสูงนะครับแต่ยุคปัจจุบันนี้แม้เรากินผักก็ต้องกินผักที่แหมนะ ไม่รู้จะสะอาดหรือเปล่าที่เขาว่า อินทรีย์หรืออะไรก็แล้วแต่บางครั้งก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันยุคนี้เนี่ย เอ่อมีสิ่งต่างที่อันตรายเยอะแยะแต่ในฝ่ายวิญญาณนะครับในคริสตจักรของพระเจ้า ใช่แล้วนะครับในฝ่ายวิญญาณเนี่ย ต้องมั่นใจเมื่อเราอยู่ในคริสตจักรที่สอนอยู่บนพระวจนะของพระเจ้าเทศต้อง ถอด square root หรือรากฐานคำสอน concept ต้องมาจากพระวจนะต้องไม่ขัดกับพระวจนะ ดังนั้นนะครับเราอยู่ในคริสตจักรที่มีรากฐานในพระวจนะนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่าคริสตจักรเราสมบูรณ์แบบดีเลิศทุกอย่างเรากำลังเติบโต งั้นเราจำเป็นต้องอยู่ในบ้านฝ่ายวิญญาณที่จะช่วยเรามีประโยชน์อะไรบ้างช่วยอะไรเราบ้าง เราต้องเข้าใจว่าคริสตจักรคือบ้านฝ่ายวิญญาณแล้วเป็นยังไงนะ สามสี่ประการประการที่หนึ่ง นะครับ สดุดีบทที่แปดสิบสี่ข้อหนึ่งถึงข้อที่สอง ใช่ไหมครับสดุดี บทที่แปดสิบสี่ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สอง พระวจนะของพระเจ้าได้ให้ ความจริงเกี่ยวกับคริสตจักรด้วยในที่นี้นะครับ บทที่แปดสิบสี่ข้อหนึ่งและข้อที่สองพระวจนะของพระเจ้า ได้บอกว่า ข้าแต่พระเจ้าจอมโยธาที่ประทับของพระองค์เป็นที่รักจริงๆวิญญาณของข้าพระองค์ปรารถนาเอออะไรหาบริเวณพระนิเวศ ของพระเจ้าใจกายข้าพระองค์ร้องเพลงด้วยความชื่นบานถวายพระเจ้าผู้ทรงพระชน พระวจนะของพระเจ้าได้พูดถึงคนอิสราเอลที่เขาได้มีความรู้สึกที่ดีเมื่อได้กลับมายังนิเวศของพระเจ้าเพราะอิสราเอลเนี่ยเคยถูกไปเป็นทาสนะถูกขับไล่ไม่มีโบสถ์ไม่มีนิเวศไม่มีวิหารแต่เมื่อถึงเวลาที่เขาได้กลับมายังเยรูซาเล็มกลับมายังวิหารของพระเจ้าเนี่ยเขาถึงพูดออกมาเป็นบทเพลงนะครับว่าโอ้โหเขาชอบจริงๆนะครับบอกว่าที่ประทับของพระองค์เป็นที่รักจริงๆวิญญาณก็กระหายหาบริเวณพระนิเวศของพระเจ้าใจกายก็ร้องด้วยความชื่นบาน เล็งถึงคริสตจักรของพระเจ้าในเวลานั้นเนี่ยอาจจะอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มแต่ปัจจุบันนี้เรารู้ว่าคริสตจักรก็คือเราทั้งหลายเมื่อเราอยู่รวมกันนมัสการพระเจ้าก็เป็นคริสตจักรและเป็นที่แห่งการทรงสถิตของพระเจ้าดังนั้นเนี่ยคุณค่าของบ้านฝ่ายวิญญาณสิ่งแรกก็คือเพราะว่า บ้านของพระเจ้าหรือคริสตจักรของพระเจ้าเป็นอย่างไร ก็คือคริสตจักรเป็นที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือที่ประทับของพระเจ้านั่นเอง นะครับงั้นเราเข้ามาสู่ที่ประทับของพระเจ้า นี่จะเป็นสิ่งที่มีคุณค่า แค่เราได้ไปเข้าเฝ้าบางคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เรารู้สึกตื่นเต้นไหมครับโอ้โหถ้าเราได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้ เข้าเฝ้ากษัตริย์โอ้โหมันเป็นสิทธิพิเศษอย่างมาก ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดคนที่เชื่อรู้จักพระเจ้าจริงเนี่ยเขาจะรู้สึกว่านี่เป็นเวลาที่มีคุณค่าเพราะเราเข้าสู่การทรงสถิต ของพระเจ้า ความจริงเราพระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่งถูกต้อง แต่ว่า บางครั้งเมื่อเรามารวมกันเป็นคริสตจักรแม้จะเป็นในกลุ่มเซลล์ก็มีการทรงสถิตของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยพี่น้องนั่นคือที่ที่ปลอดภัยที่เต็มด้วยความสุขเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรักเราเชื่อในพระเจ้าที่เต็มด้วยความรักไม่น่ากลัวเหมือนกับ พระ ต่างชาติบางคนถ้าทำดีก็ดีไป แต่ถ้าคุณทำไม่ถูกต้องแล้วโอ้น่ากลัว ใช่ไหมครับนั่นแต่พระเจ้าของเราเป็นที่ เรารักจริงๆนั้นถ้าเราอ่านต่อไปในข้อต่อๆไปในสดุดีบทที่แปดสิบสี่เป็นการพรรณนาถึงความรู้สึกที่ได้อยู่ในที่แห่งการทรงสถิตคือในชุมชนของพระเจ้าในคริสตจักรของพระเจ้า ถึงกับบอกว่าวันเดียว ในพระนิเวศก็ดีกว่าพันวันที่ผับที่บาร์ เข้าใจไหมฮะเต็นท์ของคนอาธรรมไงในข้อที่สิบใช่ไหมบอกว่าวันเดียวในนิเวศของพระเจ้าแม้เป็นช่วงสั้นๆเนี่ยดีกว่าพันวันในที่อื่นๆที่ไม่มีพระเจ้าอยู่ด้วย เรารู้สึกเช่นนั้นหรือไม่ นะนั่นแหละเป็นคุณค่าแท้ของคริสตจักร ยังไงไปที่ไหนปาร์ตี้นะครับดูหนังฟังเพลง ดูคอนเสิร์ตยังไงก็ไม่ถึง นะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะตอบสนองเฉพาะฝ่ายภายนอก ร่างกายความสนุกสนานแต่ลึกที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้ถูกตอบสนองแต่ในคริสตจักรของพระเจ้าเนี่ย ลึกถึงจิตวิญญาณของเราเพราะพระเจ้าประทับอยู่กับเราเป็นที่สถิตคริสตจักรจึงไม่เป็นเพียงอาคาร ภายนอกแต่คริสตจักรคือที่ประทับที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย นะครับและพระเจ้าจะสำแดงพระสิริของพระองค์ พี่น้อง ครั้งใดก็ตามที่คนอิสราเอลได้เห็น พระสิริของพระเจ้าลงมาอย่างเช่นเมื่อโมเสสขึ้นไปบนภูเขา ทั้งภูเขาเนี่ยเข้าไปแตะต้องไม่ได้เข้าไปใกล้ไม่ได้เพราะเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้าโมเสสลงมาเนี่ยหน้าเนี่ยส่องแสงเลยครับ ยิ่งกว่าโซลาร์เซลล์ <laughs> ไปรับแสงพระอาทิตย์สะท้อนออกไปหน้าเต็มด้วยสง่าราศีนะครับดังนั้นเนี่ยชีวิตของเราทุกคนเนี่ยเรารู้ว่าคริสตจักรเนี่ยมีคุณค่าเพราะว่าเป็นที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ด้วย เราปรารถนาไหมล่ะ คนที่รู้จักพระเจ้าคนที่ประทับ มีประสบการณ์ก็จะรู้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีเพราะภาระก็ถูกปลดปล่อยเพราะพระเจ้าที่รักห่วงใยเรานะครับดังนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นเหตุถ้าเราเห็นคุณค่าของบ้านฝ่ายวิญญาณเราจึง ไม่จำเป็นเราก็จะไม่ขาดในโอกาสที่ได้นมัสการจะเป็นกลุ่มย่อยหรือกลุ่มใหญ่หรือชีวิตส่วนตัวนะครับเราจึงต้องให้เกียรติเวลาที่เราอยู่ในที่ประทับหรือที่แห่งการทรงสถิตใช่ไหมครับในคริสตจักรในเวลาต่างๆเนี่ยเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าสถิตกับเรา นี่คือคุณค่า เพราะถ้าปราศจากพระเจ้าเนี่ยเราก็ไม่ต่างอะไรกับสโมสรชมรม เต้นรำไทยเก๊ก <laughs> เขาก็รวมกันเหมือนกันแต่ไม่มีพระเจ้าอยู่ด้วย เข้าใจไหมครับดังนั้นนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ จะจะพูดให้เข้าใจง่ายจริงไหมครับเพราะมีพระเจ้ายิ่งใหญ่อยู่อ่ะ นะเป็นที่ประทับของพระเจ้านั้นเนี่ยเราจึงมาหาพระเจ้านะครับ นั่นคือประการแรกนะครับประการที่สองกาลาเทียบทที่หกข้อที่สิบ กาลาเทียบทที่หกข้อที่สิบพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อเรายังมีโอกาสอยู่ก็จงทำความดีต่อคนทั้งปวงและโดยเฉพาะต่อคนที่อยู่ใน ครอบครัวเดียวกันกับเราทางความเชื่อ ข้อนี้ก็พูดชัดอยู่แล้วว่าคริสตจักรคือ คือ ครอบครัวฝ่ายวิญญาณ นะครับ พี่น้อง นะครับ ในโลกนี้เนี่ยครอบครัวเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อเรา และขณะเดียวกันเนี่ยครอบครัวเป็นสิ่งที่มีปัญหามากที่สุดในสังคมประเทศนี้จริงไหมครับ ปัญหาครอบครัวเนี่ยเยอะมากบ้านแตกสาแหรกขาดตั้งแต่แต่งงานบางทีอยู่ด้วยกันก็หย่าร้างมีลูกก็ยังไม่โตเลยนะพ่อแม่ก็หย่ากัน ปัญหาเต็มไปหมดในเรื่องปัญหาครอบครัว เพราะไม่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง เพราะไม่มี กรรมการใหญ่หรือศูนย์กลางแห่งชีวิตคือพระเจ้าเชือกอาจมีสักสองเกลียวใช่ไหมมีสามีภรรยา เมื่อไหร่ไม่พอใจก็ไปทะเลาะแล้วก็หย่าร้างกันมีวันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยรายนะทั้งคนมีชื่อเสียงและคนไม่มีชื่อเสียงเจอกันเยอะแยะ นะครับนี่คือความบกพร่องและปัญหาของสังคม โลกนี้เมื่อไม่มีพระเจ้าสังคมไม่มีความแข็งแรงดังนั้นเนี่ยครอบครัวหรือคริสตจักรจึงเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณที่เป็นสิ่งที่สะท้อน ซึ่งจะถ้าเราเข้าใจและเราอยู่ในคริสตจักรเนี่ยมันจะส่งผลต่อครอบครัวฝ่ายธรรมชาติของเรา เพราะนี่คือครอบครัวฝ่ายวิญญาณที่จำลอง นะ ความเป็นครอบครัวที่แท้จริงที่มีพระเจ้าเป็นประมุข นะครับแน่นอนพระเจ้าแต่งตั้งสามี เป็นผู้นำครอบครัวถูกต้องแต่เมื่อสามีหรือมนุษย์ล้มลงในบาปเนี่ยมันก็บกพร่องกันทั้งนั้นไม่มีสามีไม่มีผู้นำครอบครัวที่สมบูรณ์แบบจึงต้องมีพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง พระเจ้าเป็นศูนย์กลางแห่งครอบครัวและเช่นเดียวกันคริสตจักรซึ่งเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณแน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่ผู้นำเป็นศูนย์กลาง แต่พระเจ้าเป็นศูนย์กลางเป็นผู้ปกครองเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือชีวิตของเรานะครับดังนั้นเนี่ยเราในครอบครัวฝ่ายวิญญาณเรามีพระเจ้าเป็นพระบิดา นะซึ่งเป็นต้นแบบของบิดาทุกคน นะแต่เมื่อมนุษย์ที่เป็นบิดาล้มลงในบาปก็บกพร่องกันไปหมดแต่เรายังมีพระบิดาที่เป็น แบบอย่างที่ดีและยังปกครองอยู่เหนือคริสตจักรของพระเจ้า นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราอยู่ในคริสตจักร ซึ่งเป็นครอบครัวครอบครัวย่อมต้องมีสมาชิกหรือมีพี่น้องถูกต้องไหมครับครอบครัวก็ต้องมีในฝ่ายพี่น้องคิดถึงทั้งฝ่ายธรรมชาติและฝ่ายวิญญาณได้ นั้นเนี่ยคริสตจักรจึงเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณเป็นครอบครัวใหญ่ ที่อยู่กันหลากหลายมากเอเมนไหมครับ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สังคมในโลกนี้ต้องประหลาดใจว่าแม้เรามาจากคนละพ่อคนละแม่ในฝ่ายโลกนี้ทำไมเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ จริงไหมครับ ยิ่งกว่าพรรคการเมืองพรรคการเมืองเนี่ย <laughs> ไม่มีความแข็งแกร่งนะนะมันตั้งอยู่บนผลประโยชน์เท่านั้นนะครับมันไม่มีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งนะครับแบบร่วมเป็นร่วมตายจริงก็ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์เมื่อไหร่ไม่เอาก็ไปได้ และเมื่อไหร่รู้สึกก็กลับมาได้อีกนะครับแต่ในคริสตจักรของพระเจ้าเป็นครอบครัวที่มีความรักความผูกพันและเป็นความรักของพระเจ้าที่ผูกพันเรา นะโดยความรักของเราเองเนี่ยเราก็ทะเลาะกันนั่นแหละ และแม้บางครั้งมีความรักพระเจ้ายังทะเลาะกันอยู่บ้างหรือเปล่า <laughs> หยุดทะเลาะได้แล้วเอเมนไหมครับ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบเราต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตก่อนที่จะไปว่าคนอื่นเนี่ยเราต้องเสริมสร้างกันในครอบครัวพี่น้องต้องดูแลกันพี่ก็ดูแลน้องนะทุกคนก็ดูแลกันเสริมสร้างกันในทางที่ถูกต้องถึงจะเรียกว่าเป็นครอบครัวที่เป็นแบบอย่าง แม้หลายคนอาจจะผิดหวังในครอบครัวฝ่ายโลกนี้ ก็ถูกต้องเพราะว่าอยู่ในความบาปเราต้องกลับมาหา มีครอบครัวฝ่ายวิญญาณ แม้บางครั้งเนี่ยมีพ่อที่ไม่เป็นแบบอย่างเราก็ต้องมองให้ทะลุมาถึงพระเจ้าพระบิดาจะสามารถมาทดแทนเติมเต็มในชีวิตของเราได้ นะครับแม้บางคนเกิดมากำพร้าแต่ยังมีพระเจ้าเป็นพระบิดาของเราได้ดังนั้นเนี่ยเข้ามาในคริสตจักรเนี่ยครบทุกอย่างพระเจ้าเป็นพระบิดาเป็นผู้ที่ปกป้องดูแลเราได้ จึงไม่มีข้ออ้างใดๆพระเจ้าเป็นคำตอบในชีวิตเมื่อเราเข้ามาอยู่ในครอบครัวฝ่ายวิญญาณ นะครับนั้นเมื่อเราอยู่ในครอบครัวนี่นะครับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวความรักความผูกพันเนี่ยสำคัญยิ่งกว่ากิจกรรมอื่นใดที่เราจะทำเราไม่ได้มารวมกันเพื่อจะทำกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี้ แต่การที่เราอยู่ในครอบครัวเป็นความสัมพันธ์กันใช่ไหมพ่อแม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็ทำให้เกิดความสุข นะพ่อกับลูกพ่อแม่กับลูกลูกกับพ่อแม่เนี่ย ความสัมพันธ์ผมเคยพูดและก็ยกตัวอย่างวิจัยของฮาร์วาร์ดแล้วใช่ไหมครับที่ บอกว่าสิ่งที่จะทำให้ครอบครัวหรือคนเรามีความสุขที่สุดไม่ใช่เงินทองไม่ทรัพย์สินแต่คือเรื่องความสัมพันธ์ แม้เราจะมีเงินทองมากแต่ว่าทะเลาะกันเนี่ยมีความสุขตรงไหน จริงไหมครับ โอ้โหทะเลาะขึ้นศาลกันแย่งมรดกกันร้อยล้านพันล้าน เพราะความสัมพันธ์ไม่ดีระหว่างพี่น้องโอ้โหต่างคนก็ต่างเอาก็เลยไม่มีความสุขแม้มีเงินเยอะแต่แม้สิ่งภายนอกเราไม่มีแต่ถ้าความสัมพันธ์ดีกับใครเนี่ยนั่นแหละความสุข มีความสัมพันธ์ดีกับสามีภรรยากับลูกกับคนที่ทำงานนี่แหละคือความสุขเขาววิจัยออกมาแล้วนะครับ บอกว่านี่คือเรื่องสำคัญที่สุดเมื่อเรามีความสัมพันธ์ดีดังนั้นในครอบครัวเนี่ยเป็นความสัมพันธ์เรามาเชื่อพระเจ้าก็เป็นความ สัมพันธ์กับพระเจ้าถ้าเราสัมพันธ์กับพระเจ้าดีพี่น้องครับแน่นอนสันติสุข ความชื่นชมดี ก็จะดี ถ้าเราจะไปทะเลาะกับพระเจ้าเนี่ยพี่น้องคิดว่าจะใครใครชนะบ้าง ฮะ จริงไหมเหมือนลูกบางคนมาทะเลาะสู้กับพ่อแม่ อาจจะเป็นได้เพราะพ่อแม่ไม่สมบูรณ์แบบแต่จริงๆพระคัมภีร์ก็สั่งว่าก็ต้องเชื่อฟัง ส่วนพ่อแม่ก็ต้องเรียนรู้จักกลับใจแต่สำหรับพระเจ้าพระบิดาไม่มีความบกพร่องที่เราจะมาต่อสู้พระเจ้าใครเล่าจะสอนพระเจ้าใช่ไหมมีบอกไม่มีทางเมื่อไหร่มีปัญหากับพระเจ้าคืออย่าไปชี้ข้างบนเนี่ยตัวเรานี่แหละ <laughs> ทั้งสิบนิ้วเลยคือตัวเราต้องกลับใจใหม่ นะเมื่อเราอยู่ในครอบครัวอยู่ในคริสตจักรก็ดีอย่างนี้เอเมนไหมครับ เราดีใจที่อยู่ในครอบครัวที่เป็นที่ที่เราสามารถร้องไห้หัวเราะ เท่าๆกัน เป็นที่ที่เราล้มลงและลุกขึ้นได้ นะครับนี่คือครอบครัวฝ่ายวิญญาณ นะครับเราทุกคนกำลังเสริมสร้างกันและกันให้เติบโตขึ้นดังนั้นเนี่ยนี่คือคุณค่าที่เราได้เมื่อเราอยู่ในคริสตจักรซึ่งเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณประการที่สาม หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อยี่สิบเจ็ด หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบเจ็ดบอกว่าท่านทั้งหลายเป็นพระกายของพระคริสต์ และแต่ละคนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งคริสตจักรเปรียบเหมือนพระกายเหมือนร่างกาย นะครับก็คือเราแต่ละคนเป็นอวัยวะแต่ละอย่าง นะแต่ละอย่างต้องประกอบกันจึงเป็นร่างกาย อวัยวะหนึ่งอันเนี่ยนะอยู่โดดโดดได้ไหม วันนี้เนี่ยปวดแขนมากเอาแขนไว้ที่บ้านไม่เอามา ได้ไหม ไม่ได้ปวดฟันอ่ะโอ้โห โอเคบางคนบอกเอาไปถอนออกก็อาจจะได้ นะครับแต่ถ้าเราพระบิดาว่าอวัยวะหนึ่งเจ็บก็ทุกส่วนก็รู้สึกด้วย นี่คือสิ่งที่เราฟังไปแล้วบอกว่าต้องมีท่าทีรักห่วงใยกัน นี่คือภาพของร่างกาย นะครับแต่ละ อวัยวะมีวัตถุประสงค์ของมันแตกต่างกัน นะ และไม่ใช่มีทุกอย่างอย่างเดียว มีปากเต็มไปหมดเลย ทั้งร่างกายเป็นปากมันไม่ได้ไหม ไม่ <laughs> ได้มีปากเดียวก็พอแล้ว คนข้างๆก็ฟังไม่ทันแล้ว <laughs> สองขาก็พอดีพระเจ้าออกแบบมาดีเลิศที่สุดห้านิ้วก็พอดี หกนิ้วก็ดูไม่งามสี่นิ้วก็ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกจริงไหม ลองเอาสี่นิ้วนี้ไปจับ จับอะไรหน่อยสิจับยากไหมมีสี่นิ้วนะไปยกอะไรเนี่ยโอ้โหมันลำบากแต่ถ้าห้านิ้วปุ๊บเนี่ยเป็นไงมันแน่นเอาสี่นิ้วไปไงจับเดี๋ยวมันก็หล่นใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยพี่น้อง เราจึงต้องการกันและกัน นะทุกอวัยวะสำคัญ ทั้งอวัยวะที่มองเห็นและไม่เห็น อวัยวะที่มองเห็นอาจจะอยู่บนเวที แต่อวัยวะบางอย่างเนี่ยอยู่หลังครัว ก็ต้องพึ่งพากันและกันหมายว่าอวัยวะบางอย่างอยู่ข้างในจริงไหมครับ ตับไตไส้พุงหัวใจอยู่ข้างในถ้าหัวใจออกมาข้างนอกแล้วเป็นไงครับ <laughs> ยุ่งสิตับเนี่ยปอดเนี่ยหลุดออกมาเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้มันต้องอยู่ให้ถูกที่ อวัยวะแต่ละอย่างต้องอยู่ให้ถูกที่ของมัน นะครับเส้นผมนะหนังเล็บอะไรต่างทุกอย่างสร้างมาดีหมดแล้วโอ้โหดังนั้นในคริสตจักรจึงไม่มีส่วนเกิน บางคนบอกโอ้โหไม่ชอบคนนี้เลยถ้าคนนี้ไม่อยู่ในคริสตจักรนี้ก็ดีนะถ้าใครมีความคิดนี้กลับใจใหม่เลยนะ <laughs> นะทุกคนเนี่ยอวัยวะทุกส่วน มีคุณค่าไม่มีอวัยวะใดที่ไร้ค่าแม้ไส้ติ่ง มีแพทย์บางคนบอกไส้ติ่งนี้เนี่ย ถ้าพระเจ้าสร้างมามันเกินไปไหม บางผมก็ไม่รู้นะในเวลานี้คนสมัยก่อนบอกโอ้ไส้ติ่งตัดออกไปก็ดี จริงๆเนี่ยนะผมเชื่อเลยว่าทุกอย่างที่พระเจ้าสร้างมามีเหตุผลมีวัตถุประสงค์เพียงแต่เราไม่รู้ไงว่าเฮ้ยมันมีไว้ทำไม จริงไหมครับสมัยนี้อาจจะรู้แล้วก็ได้นะว่าไส้ติ่งมันมีประโยชน์อะไร ดังนั้นเนี่ยอวัยวะทุกส่วนมีคุณค่ามีบทบาทที่สำคัญเช่นเดียวกันในคริสตจักรนี้นะต้องมีคนทุกกลุ่มคน นะครับนะทุกการรับใช้ ทุกๆบทบาทจะทำให้คริสตจักรของพระเจ้าเจริญขึ้นได้นะครับ เป็นร่างกายที่สมประกอบ เรียกว่าสมประกอบและทำงานได้ปกติ ในเอเฟซัสพูดถึงคริสตจักรว่ามันต้องทุกอวัยวะทุกส่วนต้องแม้ว่าต้องประสานกันต้องเชื่อมต่อกันอย่างดีนะแขนก็ต้องติดกับไหล่ตรงนี้นะเมื่อไหร่ไหล่หลุดนี่เป็นไงครับโอ้โหลำบากใช่ไหมครับนะแขนเนี่ยจะไปต่อข้างบนก็ไม่ได้ตานี่ไปอยู่ข้างหลังได้ไหม เออนะ <laughs> บางคนยังได้อยู่ <laughs> ตาอยู่บนศีรษะโอ้โหฝนตกนี่เปียกหมด <laughs> จมูกนี่หันลงดีหรือยัง ถ้าหันขึ้นนี่ลำบากนะ เหงื่อไหลเข้าจมูก <laughs> จริงไหมพระเจ้าออกแบบมาดีหรือยัง พี่น้องเอ๋ยแค่ดูเฉพาะร่างกายของเรานะ ก็แสดงถึงความอัจฉริยะแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า หลายคนบอกว่าสร้างนวัตกรรมไปโอ้สำรวจอวกาศได้ยังไม่เท่ากับหนึ่งชีวิตที่พระเจ้าสร้างมาเฉพาะเส้นเลือดของเราเส้นเลือดฝอยในหนึ่งคนนะเอามาพันรอบโลกได้หลายสิบรอบ จริงเหรอ ก็จริงสิเส้นเลือดฝอยมันเต็มไปหมด ยาวมากโอ้โหยิ่งกว่า สายพานของโรงงานใดๆ ผมไม่ชอบดูนะเวลาเห็นโรงงานสายการผลิตเนี่ยไม่ว่าผลิตอะไรมันจะมีอย่างนี้ไปส่งไปเรื่อยๆใช่ไหม นั่นก็ดูเหมือนยิ่งใหญ่นะแต่เมื่อเทียบกับร่างกายเรานะโอ้โหเทียบไม่ได้ ร่างกายของเราเนี่ยนะมันยิ่งใหญ่มหัศจรรย์นะครับจะยกตัวอย่างอวัยวะไหนก็ได้ จะต้องใช้หลายชั่วโมงที่จะบอกถึงว่าอวัยวะหนึ่งอย่างเราเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้าง นะครับดังนั้นนี่นะเราอยู่ในคริสตจักรเนี่ยทุกชีวิตมีประโยชน์เอเมนไหมครับอย่าให้มารโกหกบอกว่าโอ้คุณไม่มีประโยชน์แต่บางครั้งตัวเราเนี่ยทำตัวให้ไม่เป็นประโยชน์เอง <laughs> เข้าใจไหมตัวเรามีคุณค่าในสายพระเนตรพระเจ้าแต่บางครั้งเนี่ย ถ้าเราทำตัวไม่ถูกต้องมันก็เลยค่อยไม่ดูเหมือนไม่ค่อยเป็นประโยชน์แต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้าที่ทำในบทบาทของเราให้เหมาะสมนะครับมันก็จะถูกต้องเท้าก็มีไว้เดินไม่ใช่เอามือไปเดิน เราเท้าไปไหนอะ จริงไหมไอ้ว่าทุกส่วนทำงานตามความเหมาะสมคริสตจักรก็จะเป็นภาพที่งดงามมากเมื่อคนเห็นชุมชนแบบนี้โอ้ เต็มด้วยพระพรยังมีสังคมแบบนี้อยู่เหรอ นี่มันอุดมคตินะเออใช่คือคริสตจักรนี่แหละ พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย โอเคอีกสักประการหนึ่งสุดท้ายนะครับถึงคุณค่าของบ้านฝ่ายวิญญาณ กิจการบทที่สองข้อสี่สิบสองถึงข้อที่สี่สิบเจ็ด นะครับ กิจการบทที่สองข้อสี่สิบสองถึงข้อที่สี่สิบเจ็ด นะครับ โอเคอ่านสักข้อหนึ่งก็ได้ข้อสี่สิบสองบอกเขาทั้งหลายตั้งมั่นอยู่ในการสั่งสอนของพวกอัครทูตในการสามีธรรมในการหักขนมปังและการอธิษฐาน พระองค์ทรงโปรดจนถึงข้อที่สี่สิบเจ็ด พระองค์ทรงพระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดเพิ่มคนที่รอดเข้ามาในคริสตจักรทุกวันตั้งแต่สี่สิบสอง สี่สิบเจ็ดเป็นภาพของคริสตจักรสมัยแรกเมื่อเขากลับใจต้อนรับพระเยซูทุกคนอยู่ร่วมกันใช่ไหมครับมาฟังคำเทศมาฟังคำสอนระหว่างสัปดาห์ไปหักขนมปังตามบ้านไปรับน้ำองุ่นไปอธิษฐานสามัคคีธรรมกันนี่คือเหตุที่ทำให้คริสตจักรสมัยแรกเจริญเติบโตเพราะเขาไปร่วมกันเป็นคริสตจักรดังนั้นคริสตจักรจึงเป็นสถานที่แห่งการเติบโตฝ่ายวิญญาณ ถ้าไม่มาในคริสตจักรไม่เข้าร่วมกับพี่น้องเลยจะเติบโต ยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามาร่วมในชุมชน ในคริสตจักรเพราะคริสตจักรเนี่ยชุมชนของพระเจ้าจะทำให้เราโต สถานที่แห่งการเติบโตฝ่ายวิญญาณเพราะเมื่อเรามาในคริสตจักรมันต้องได้หลายทางใช่ไหมครับได้นมัสการพระเจ้าได้ถูกอธิษฐานเผื่อภาระหนักปัญหาเจ้าพี่น้องก็อธิษฐานเผื่อทั้งในกลุ่มเซลล์นะคริสตจักรนี้ไม่ได้หมายว่าวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ ในกลุ่มเซลล์กลุ่มแคร์ของเราก็เป็นเหมือนคริสตจักรเช่นเดียวกัน สองสาม คนอยู่ที่ไหนนั่นคือคริสตจักรนี่คือที่ที่จะทำให้เราเติบโต ใช่ไหมฮะ พี่น้องมาแบ่งปันใช่ไหมโอ้เนี่ยมีพี่เลี้ยงพี่จุ๋มก็มาเตือนเรา คนอื่นเตือนเราไม่ได้เพราะเราเป็นผู้ว่าแต่ตอนนี้เรามาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เตือนได้แล้ว <laughs> เราต้องเป็นคนที่ถูกเตือนได้ นะฮะ คนที่เตือนกล้าเตือนเราแสดงว่ารักเราจริงงั้นเมื่อเรามาในชุมชนของพระเจ้าเราก็เหมือนกับมาขัดกันนะครับเหมือนกับเพื่อนมาขัดกันคนหนึ่งก็ขัดอีกคนหนึ่งได้บางครั้งพระเจ้าให้เจอกับคนที่นิสัยต่างจากเราเพื่อฝึกความอดทนเรา นะบางครั้งพระเจ้าอนุญาตให้บางคนทำสิ่งที่ผิดต่อเราเพื่อให้เราสามารถอภัยให้กับเขาได้ ดังนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ในคริสตจักรจะทำให้เราเติบโตนั้นคำตอบปรัชญาที่บอกว่าคุณจะเป็นคนบริสุทธิ์ได้คุณต้องแยกตัวจากสังคมไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้สักต้นหนึ่งในป่าใหญ่ ก็ไม่มีใครไปรบกวนไปล้ำเส้นท่านมันก็ดูเหมือนดีสิครับไม่มีใครมาทำให้ท่านโมโห จริงไหมครับดูเหมือนดีครับโอ้โหบริสุทธิ์เราปราศจากหลุดพ้นจากกิเลสทุกอย่าง กลับมาในเมืองสามวันนี้ไม่ถึงสามวันสามนาทีนี่ก็ทะเลาะกับเขาแล้ว <laughs> เข้าใจไหมครับเพราะจะเจอคนมาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ถูกใจเราอะ ถ้าคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจริงแม้อยู่ท่ามกลางคนที่ไม่ถูกต้องเราก็ยังเป็นเรา เรายังเป็นคนใหม่ เราถูกทดสอบ เราสอบผ่านสิ่งเก่าๆล่วงไป มันจะล่วงได้ยังไงมันต้องเจอใครบางคนที่ทำในสิ่งที่เราไม่ค่อยชอบ แม้บางครั้งสิ่งที่เขาทำไม่ถูกเป็นเรื่องเขาแต่พระเจ้าต้องการให้มาขัดเราโดยเฉพาะเลยเพื่อจัดการความหยิ่งของเรา <laughs> เพื่อมาจัดการความเห็นแก่ตัวของเราก็เป็นได้ ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ในคริสตจักรพี่น้องจึงเติบโตเวลาทำงานด้วยกันใช่ไหมครับเริ่มรู้นิสัยคนนี้เลยว่าเป็นแบบนี้ โอเคเขาต้องกลับใจในส่วนของเขาเอาเปรียบขี้เกียจ แต่เราล่ะเออเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงในส่วนของเราดังนั้นเนี่ยคริสตจักรจึงเป็นเหมือนกับยิ่งกว่าศูนย์บ่มเพาะ ฟูมฟักให้เราเติบโตขึ้นสิ่งที่ไม่ดีก็ต้องลิดออกไป ลิดแขนงออกไป ที่เหลือก็จะเติบโตขึ้นดังนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องคริสตจักรจึงเป็นที่ที่จะ ทำให้ชีวิตของเรารับการเปลี่ยนแปลงและเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในพระเจ้าฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้านี่คือคุณค่าของคริสตจักรหรือชุมชนของพระเจ้าที่เรามาผูกพันตัว เชื่อว่าพี่น้องต้องเติบโตขึ้นจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไป ทุกๆสถานการณ์เหตุการณ์ที่อนุญาตให้เกิดขึ้นในตัวเรานั้นทำให้เราเติบโตขึ้นทั้งฝ่ายวิญญาณ ทั้งการอยู่ร่วมกับพี่น้อง ฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณที่พระเจ้าทรงนำเรามาอยู่ร่วมกันเป็นชุมชนเป็นคริสตจักรในการเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณที่มีพระคริสต์เป็นประมุขเป็นศูนย์กลางในชีวิตเราทั้งหลายพระองค์เจ้าเราขอบพระคุณสำหรับพี่น้องที่พระเจ้าส่งเข้ามาเพื่อจะขัดเกลาชีวิตเราซึ่งกันและกันให้เราได้เรียนรู้จักกันและกันเพื่อเราจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อเราจะร่วมกันเป็นกองทัพของพระเจ้าเพื่อเราจะเชื่อฟังและทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์ให้สำเร็จขอพระเจ้าอวยพรเราขอบพระคุณที่เรามีบ้านมีครอบครัวมีคริสตจักรในฝ่ายวิญญาณเพื่อจะทำให้เราเติบโตขึ้นในพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมนขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรของพระเจ้าเอเมน เอเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนจะ มากราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นชายพร้อมกระโดดได้ยัง มามามาแผ่นดินนี้จะเป็นของพระองค์ ให้เพียงสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่ร้องด้วยกันเราเป็นใจ